สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเพิ่งตัดเป็นลง YouTube นะคะคันนี้ตัวนี้จะเป็น Toyota Fortuner ปี สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้ายักษ์นะคะ กระจังกระจังเป็นตารางตารางถี่ๆแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo จะเป็นตัวขับสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้ Toyota Fortuner ปี สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ลองดูตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกข้างหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ต สเกิร์ตรอบคันเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียดตัวนี้จะเป็นเครื่อง วี เอ็น แล้ว เครื่อง สามพัน ดีเซล มีกระจกมองมุมนะคะ เวลาขับขึ้นฟุตบาทหรืออะไรเงี้ย จะมองค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวสองข้างมีเหมือนกันหมดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีชุดแต่งของศูนย์ของโตโยต้ามาติดมาจากศูนย์ก็คือเป็นตัวกันสาด ตัวนี้จะมี rack หลังคาด้วยนะคะ เวลาใส่ของบรรทุกหนักได้เลย แล้วก็เผื่อจะไปนอนกลางเต็นท์ ตัว rack เนี่ยบรรทุกได้เกือบหลายกิโลเลย ก็คือเกือบเกือบห้าหกสิบหรือเป็นร้อยกิโลก็ได้นะคะ ตัวนี้ บันไดขึ้นลงสะดวกนะคะ ตัวนี้ บันไดขึ้นลงค่อนข้างจะสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมอีกทีนึง ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อ ตัวนี้จะเป็นตัว วี เอส ซี ก็คือการลื่นล้อหลังนะคะ จอ จอใช้ได้ปกติ แอร์เย็นนะคะ คอนโซล คอน คอนโซลค่อนข้างจะสะอาดนะคะ เบาะภายในจะเป็นสีเบจนะคะ จะเป็นสีเบจ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีก ตัวนี้ตัวหน้ายักษ์ ตัวหน้ายักษ์ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะคะ แอร์ราว แอร์ราวบนหลังคานะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแอร์ราวบนหลังคา นะคะ แอร์ราวบนหลังคา จอ จอตัวนี้ ตัว ตัวนี้ก็เปิดดูหนังได้นะคะ ดูหนังได้ปกติ เปิดได้ จูนกันได้อยู่ นะคะ แอร์ราวถึงนะคะ แอร์ถึงหมดเลย เบาะเป็นสีเบจค่อนข้างจะสะอาดตานะคะ ดูไม่ดูมืด ตัวรถสีขาวนะคะ Fortuner เป็นรถที่ยอดนิยมนะคะ ก็คือสามารถไปทั้งครอบครัวได้นะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ฝาท้าย ฝาท้าย ฝาท้ายเดิมนะคะ ตัวเบาะพับเก็บได้นะคะ ใส่ของได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ พับเก็บได้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ ตัวเบาะพับเก็บได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ปึ๊บ หนักนิดนึงนะคะ แล้วก็เกี่ยวได้สองข้างเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะ อืมเดี๋ยวเรามาดู ตัวรถเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัว body รถนะคะ ตัวนี้นะคะสีขาวได้ชุดแต่งนะคะมีสเกิร์ตตัว วี เอส ซี คืออะไรนะคะ วี เอส ซี คือตัวกันลื่นนะคะกันลื่นโดยปกติ วี เอส ซี มันจะมีเฉพาะตัวขับสี่แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษขับสองก็มีตัวกันลื่นล้อหลังนะคะจะเป็นตัว V ซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อไม่มีแดงนะคะไม่มีแดงเลย ยางดอกเต็มนะคะ ยางดอกเต็มหมดเลยนะคะปียางดอกเต็มเลยใช้ได้นานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขไมล์ณปัจจุบันนะคะเลขไมล์ณปัจจุบันรถค่อนข้างจะใช้งานพอสมควรเหมือนกันนะคะ ไม่อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะส่วนใหญ่จะวิ่งต่างจังหวัด Cruise Control พวงมาลัยใช้ได้ปกติ ไฟปรับปรับสูงนะคะสูงได้กระจกพับข้างปรับได้ปกติเดี๋ยวเรามาดูตัวฝากระโปรงหน้ากันนะคะว่ารถหน้าหน้าสวยไหม อ่าเรื่องดูฝากระโปรง ตัวนี้จะเป็นตัว วี เอ็น นะคะ วี เอ็น เครื่อง สามพัน จะมีจมูกแล้วนะคะตัวนี้ โอ้ สูง นะคะตัวห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องตัวรถค่อนข้างจะสะอาดนะคะสายพาน timing ของของโตต้าเนี่ยมีการเปลี่ยนมาแล้วนะคะตัวนี้เปลี่ยนตามระยะของศูนย์อยู่แล้วนะคะฝากระโปรงโตต้าก็อยู่ครบ กันความร้อนอยู่ครบนะคะ หน้า หน้านะคะหน้า คานเคิร์นเดิมตัวเลขอยู่ครบนะคะ เพจเพจตัวรถไม่มีการแกะนะคะ มอกก็อยู่ครบนะคะตัวนี้หน้าสวย ค่อนข้างจะสะอาดเลย ฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีอันนี้มีมีแกะทำสีปกตินะคะตัวฝากระโปรงนะคะตัวนี้แต่ว่าฝากระโปรงก็คือฝากระโปรงเดิม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กันก่อนนะคะตัวนี้ การจัดไฟแนนซ์นะคะตัวนี้จะเป็น Toyota Fortuner ผลิตปี หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ลูกค้ามีเครดิตหรือนะคะหรือมีประวัติดียอดจัดตัวรถจัดได้เต็มนะคะต่างจังหวัดสามารถออกได้นะคะไม่ต้องมาดูรถที่กรุงเทพก็ได้รีวิวจาก YouTube นะคะรายละเอียดตัวรถเรามีการันตีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะไม่เยอะไม่ตรงนะคะเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะรายละเอียดตัวรถตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ ห้าแส นเก้าหมื่นแปดพัน นะคะไฟแนนซ์จัดได้เยอะนะคะ จัดได้ถึงประมาณ หกสิบ ขึ้นเลย rate จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าถ้าจัดเต็ม สนใจรายละเอียด search ได้เลยนะคะที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ search ได้เลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง Google Map ขึ้นอยู่นะคะ หรือต่างจังหวัดโทรออนไลน์ได้นะคะ ติดต่อฝ่ายขายนิดได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ เดี๋ยวเรามาจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อนิดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ